ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มีการ ตบต่อยกันในเซิร์ฟนะครับ อ่า นี่ครับ ต่อยกันโคตรมันเลยครับตอนนี้ ระหว่างไม้จุดๆๆไม่รู้จักนะครับ อืม ปะทะกล้องนะครับ อ่า มึง มึงล่าน้องกูก่อน มึงล่าน้องกูก่อน เออ มึงล่าน้องกูก่อน น้องล่าครับ เดี๋ยวไก่หายนะครับ เดี๋ยวกูโทรบอกทีมกูก่อน เฮ้ย เรื่องนี้เอสจะไม่ยุ่งนะครับ อ่า นี่ครับ เรื่องนี้เอสจะไม่ ยุ่ง เรื่องนี้เอสใหญ่จะไม่ อืม นะครับ เอฟ เพื่อนมึงไม่ใช่มันนี่ครับ กูนับหนึ่งถึงสาม โอ้ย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 โอเค เอายังไม่นับเลย sorry โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ จบแบบงงๆนะครับ จะให้อภัย ไม่เป็นไรครับ กูให้อภัย โอ้ฮาจุงเบยครับ เดี๋ยว งั้นกูไปก่อน บายละครับ ที่เดี๋ยวบอกก่อนครับ อัด คลิปไว้ อันนี้เอเชียไม่ยุ่งนะครับ อ่า ไม่มีอะไรทำนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเขาเข้ามาแล้วครับนะเข้ามา อย่าเข้าสิครับ อืม ไม่รู้ไม่ชี้ นะครับ
รีบเกะออกจากช่อง พระพระครับ
นี่ครับ อืม
ไม่ไปกดแน่
มีเสียงหมา
ว่าตีใส่อะไร
นะครับเออ
กดแน่
ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ
เอาช่วยสองตัวเลยไหม ไม่กดได้แน่
อืม
เร็ว
อืมฮึมฮึมฮึม เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ